เปิดช่องวัน31ค่ะ
แม่กุหลาบ
เหนื่อย
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ เห็น ทุกคนรอคอยกับการ เริ่มต้นของการเปิดหอบางกอกคณิกานะคะ เราก็รู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอน อย่างที่วันนี้ทุกคนให้การตอบรับที่ดี แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ให้แม่กุหลาบแนะนำแต่ละคนว่าเขาอะไรยังไงบ้างเพราะดูมากหน้าหลายตามาก
โอ้เราจะ เริ่มจากหอบุปชาติก่อนละกันนะคะ ก็จะมีฟ้าค่ะรับบทเป็นแม่กุหลาบในบางกอกคณิกาค่ะแล้วก็
ชาเลตค่ะรับบทเป็นเทียนหยด
ก้อยรับบทเป็นโบตันค่ะ
แล้ว
กล้อง
พระเอกของเราพระเอกของเรา
เราอยู่ในหอด้วย
เป็น
คุณ
ขอโทษ กล้องครับรับบทเป็นเกื้อครับผม
แล้วก็นี่สุดหล่อของเราอีกคนนึง
เพิร์ลครับ รับบทเป็นนาฏครับ
ทำไมเสียงดังกว่าปกติ
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เสียงดัง
และยังไม่จบ เป็นกะหรี่ต้องมีศัตรูนู้นค่ะ
อะไรคะอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะมีนาค่ะรับบทเป็นไข่มุกค่ะ
เอกของเลยคนหนึ่ง
ค่ะยกไฟค่ะเสิร์ฟอาหารในกองไม่ใช่ รับบทเป็นราอันนะในเรื่องเหมือนกันก็จะเป็นเพื่อนสนิทของสามสาวแล้วก็เป็นลูกน้องคุณเกื้อของกอง
จริงๆทุกคนกดดันนะเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่คาดหวัง ด้วย
หนูว่ามันไม่ได้กดดัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนทำเต็มที่ในทุกๆอย่างทุกๆซีนทุกๆตอน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบไม่ได้เป็นความกดดันแต่อาจจะมีความแบบคาดหวังเล็กๆ ว่าอยากจะให้บางกอกคณิกาแบบ มีชื่อเสียงที่ ดังให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่แค่พวกเราที่เป็นนักแสดงอย่างเดียว production ทีมงานเบื้องหลังตากล้องสไตลิสต์อะไรเงี้ยคือทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆสำหรับบางกอกคณิกา
ต้องบอกอย่างนี้อันนี้เป็นซีรีส์เป็นละครเรื่องแรกของอิงฟ้าด้วย
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ยากกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าเราได้เล่น ร่วมงานกับคนที่เป็นมืออาชีพมากๆ เป็นเบอร์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างพี่อ้อมพี่นกหรือว่าพี่แขอย่างเงี้ย เป็นวัยแบบเฮ้ยเราดูเขาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมล่ะ
ร้องค่ะ
ซึ่งแต่ว่าความอบอุ่นในกองนี้คือหนูรู้สึกว่ามันทำให้เราความกดดันต่างๆ มันค่อยๆหายไปหายไปตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ากอง เพราะว่าทุกคนให้คำแนะนำกันดี ให้ทริคกันดี คอยช่วยเหลือกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้การถ่ายทำเป็นไปได้ด้วยดี
อย่างแก๊งเราสามคนนอกจากต้องเป็น ต้องมีเต้นด้วยมันยากแค่ไหนเอาก้อยก่อนเราไม่เคยเห็นก้อยขนาดนี้มาก่อน
ยาก ยากมากแล้วก็รู้สึกว่าท้าทายดีค่ะ เพราะมัน คือถ้าใครคาดหวังโชว์ขอให้รู้ไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยจะได้เห็นโชว์ในหลากหลายมิติแล้วก็เต็มที่แน่นอนถ้าถามว่ายากไหมยากแน่นอน
อย่างก้อยต้องฝึกยังไงบ้างเพราะว่าเราแทบจะไม่เคยเห็น
ก็คือตั้งแต่ฉีกขาได้ประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็เยอะขึ้น แล้วก็ค่อยๆมากขึ้น แต่ถ้าถามเรื่องฉีกขาขอให้ไปด้านนี้เลย สายนี้
อย่างเราก็คือง่าย
ไม่ยากค่ะ
เก่งเลยนะนี่ก็ฉีกขาแตะขาดำอย่างนี้เลย
ไม่มีภาพ insert
เออ
อ่ะ
ก็มีความยากง่ายอยู่ในตัวค่ะ ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยได้ลองมาก่อน ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะในการลองอะไรใหม่ๆด้วยค่ะก็หวังว่าแบบ feedback จะกลับมาดี
จริงๆเราเคยเต้นมาก่อนมันมีพื้นฐานตรงนี้ป่ะหรือว่า
คือปกติอาจจะไม่ได้เต้นในแนวนี้ที่เป็นโชว์หรือว่าอะไรที่จะต้องมีลุคที่เซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็ฝากเปิดใจ ตามไปด้วยแล้วกัน
เราจะฉีกขาให้ดูเลยไหมหรือว่ายังไงมันต้องมีภาพ insert
วันนี้อาจจะไม่เหมาะ
แต่มีคนฉีกได้นะคะด้านนี้ฉีกได้ ด้านนี้ใส่ชุดมาฉีกเหมือนกัน
แต่ว่าตัวอย่างมันจะมีคำที่บอกว่าท่านรู้หรือว่ามันเป็น กะหรี่นะคะ
ท่านรู้หรือไม่
พูดไม่เต็มปากเลย
ว่าข้าทำงานอะไร
เขินอยู่มันเป็นไวรัลเลยรู้สึกไงบ้างคะว่าแบบมันประจวบเหมาะกับที่พัทยาหกคุณนายอะไรเงี้ยแต่
ว้าว
มาได้ตรงเวลาพอดีเลย
คือจริงๆอ่ะมันเป็นไวรัลมาตั้งแต่ตอนปล่อย teaser แรกแล้วตั้งแต่นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดแล้วก็พอเราปล่อยตัวใหม่มาก็มี หลายๆคนให้การตอบรับเอาไป cover บ้างเอาไปเล่นเอาไปแต่งตัวกันบ้าง ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยกับงานที่เราตั้งใจมากๆ และจะบอกว่า ถ้ามันได้ on ไปตั้งแต่ EP แรก มันน่าจะมีอีกหลายอย่างให้ทุกคนได้ cover กันแน่นอน
ก็คือพี่กระเทยเตรียมเลย
เตรียม
เริ่มจากฉีกขานะคะ อย่างมีนาก่อนแต่งตัวเป็นคนดีแน่นอนพี่ว่าทำไมระบบเข้ามาไม่ใช่ เป็นยังไงบ้างกับการที่ต้องมาฟาดฟัน
ก็บอกเลยว่าเขาจะมี 3 คนนี้นะคะที่เป็นฝั่งคนดี ส่วนหนูก็คือขั้วตรงข้ามเลย อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าแบบเฮ้ยหนูหัวเดียวกระเทียมรีบนะมีแม่นายอีกคนหนึ่งเนี่ยจะสู้ 3 คนนี้ได้ไหม
แต่แรงเยอะแต่แรงเยอะ
ยังไงบ้างเลยก็พูดดีมันต้องปะทะกันยังไงบ้าง
คือเราปะทะกับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคู่ปะทะเราก็รู้สึกว่า คนนี้เนี่ย พริกขี้หนู คือเห็นดูแบบว่าขาวๆผิวออร่าออร่าแต่ว่าจริงๆสู้กันทีก็เหนื่อยค่ะ สู้สู้สู้มันสู้มัน
เราเป็นไงบ้างต้องมาสู้กับสามคน มันจะต้องยังไงกลัวใครหรือว่า
ก็คือเคยโดนลุมมาแล้วค่ะ เคยโดนลุมมาแล้วรวมถึงพี่แขด้วย คือน่ากลัวมาก
เลยนะ ยิกเป็นคนบล็อกอย่างเงี้ยให้ก้อยตก
อันนี้ spoil
spoil เลย
ฮะ ไม่แต่จะรู้ว่ามันขนาดไหนต้องไปดูไง
เลิกลักฟ้าด้วยเมื่อกี้
เลิกลักสุด
ไม่แต่จริงๆอ่ะคือมันไม่ได้มีในบางกอกคณิกาไม่ได้มีแค่หอบุปชาติคือจะมีหอมณีจำรัดซึ่งเขาว่าจะอยู่มณีจรัส อยู่ตรงข้ามกับเราแต่ว่า ไข่มุกเนี่ยเขาก็จะมีพี่ตองด้วยแต่วันนี้พี่ตองไม่ได้มา ซึ่งในเรื่องเนี่ยไม่ใช่แค่หอบุปชาติที่มีโชว์หอเขาก็มีโชว์เหมือนกันต้องรอดูว่าจะแซ่บแค่ไหน
เรารับบทเป็น
ด้านครับ ราอันไม่ใช่ราเอาราอันใช่
ได้ยินเป็นล้าน
ได้ยินมันเป็นล้าน ได้ยินเป็นล้านเอาเสียงที่แอปอันหนึ่งสองสาม
ราอัน นะคะราอันก็มีบ้างค่ะแต่วันนี้เผามากนะคะก็รับบทเป็นคนขายผ้าและเป็นลูกน้องของพ่อคุณเกื้อนะแล้วก็จะอยู่ติดตามคุณเกื้อตลอดแล้วก็ได้มาเจอสาวๆแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันไง
ตอนแรกเราคิดว่ามาใช้บริการ
อ๋อไม่ค่ะจริงๆตอนแรกต้องเป็นคน หนึ่งในนี้เหมือนกันแต่ว่าด้วยอาจจะด้วยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมที่อาจจะยากมาก เรื่องผมเนี่ยแหละค่ะที่มันอาจจะยากเพราะมันเป็นค่อนข้างออกไปพีเรียดก็เลยให้มารับบทเป็นเพราะต้องเป็นลูกครึ่งอินเดียด้วย
แต่ถ้าเรื่องการฉีกขาเราได้มาหมายถึงเต้นอ่ะ
อ๋อไม่ได้เลยค่ะ ใช่ ข้ามไปเลยค่ะไม่แต่จริงๆเราก็ในบทเราต้องเป็นคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศมาไงแล้วก็มาทำให้สาวๆเห็นว่าเฮ้ยโชว์เมืองนอกเขามีอะไรอะไรเงี้ยแล้วถามถึงความยากง่ายก็สำหรับตัวแขก็ยากเองเหมือนกันเพราะว่าเนื้อเรื่องของพี่สันเนี่ยผู้กำกับที่แขเห็นล่าสุดก็คือเรื่องแม่หยวก เราแขไม่รู้จะ แสดงยังไงใน part ของเขารวมถึงพี่เปียที่เป็นตากล้องซึ่งกว่าเราจะจับทางเขาได้อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างยากแล้วส่วนสำหรับอิงฟ้าเองบอกเลยว่าเราเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วเราเห็นน้องเป็น performance วันหนึ่งมาเห็นเป็นนักแสดงเราชื่นชมคุณจากใจนะอิงฟ้าว่าคุณเก่งมากๆเลยไม่ว่าใครถามเราเราบอกตลอดเลยว่าอิงฟ้าเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆส่วนก้อยเองเราเจอกันตั้งแต่ก้อยยังเด็กวันหนึ่งก้อยต้องมารับบทเป็นโสเภณี มันข้ามกระโดดอะมาเห็นมาตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนอะอย่างเงี้ยมันแบบแล้วพอวันหนึ่งมาเห็นก้อยทำงานก้อยทำการแสดงเราแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยก้อยแบบสุดมากเราภูมิใจในตัวน้องมากแล้วส่วนชาเลตเหมือนกันเราลุ้นมากบทเขาแรงมากแต่บอกเลยแต่เขาจะต้อง นะโตกว่าวัยเขาค่อนข้างเยอะมากเขายังเป็นลูกแงแบบกวนตีนในกองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโมโหเหรอ
อ๋อไม่ใช่น่ารักเป็นเด็กงุ้งยิงงุ้งยิงไปทำงานกับคุณแม่แต่วันหนึ่งต้องมารับมันบทที่แรงมากนี่อันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากส่วนตัวเพิร์ธกับก้องเองสำหรับแขกบอกเลยว่า พระเอกน้องใหม่ นะต้องติดตามการแสดงของเขาทั้งสองคนคุณไม่ใช่แค่หน้าตารวมถึงการแสดงด้วยส่วนมีนาฉันบอกคนเดียวฉันรักเธอ ถ้าเลือกได้ฉันจะไปอยู่กับมีนาเพราะว่าแซ่บมาก
แต่มันอดแซวไม่ได้นะเธอกับชาเลต
คือสองคนนี้เขาคู่กันใช่ไหมคะสองคนนี้เขาคู่กันแต่เนี่ยเป็นคู่จิ้นกัน
มันตกใจยังไงคะ
ก็เหมือนที่บอกแหละเนาะเนี่ยชอบมาแย่มาอะไรอย่างนี้กองคนก็จะเห็นกันแต่เราก็บอกไปแหละว่า พี่ด่าน้องได้นะถึงแม่น้องอยู่พี่ก็ไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้น้อง ในการทำงานน้องต้องเจอคนแบบนี้น้องต้องเจอคนเหี้ยบ้างอะค่ะ
อะไรอยู่
ประมาณนี้ค่ะ
กล้องกับเพิร์ล เดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ครับ
ด้วยความที่ฟ้าแบบสวยมากอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นด้วยเราแบบ
ฉันชิม
มีช่วงแรก
ขึ้นมาหน้าเลยขึ้นมา
มีช่วงแรกๆครับที่ เข้าด้วยกันแล้วก็แบบยังไม่กล้าสบตามากเพราะว่าเขาก็ สวยมากอะไร
บอกว่าสายตาพิฆาตมากจริงไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวรอดูในละครนะฮะ
แต่ว่าบทเราก็เข้มข้นไม่แพ้
ครับจริงๆคือเป็นลูกขุนนางคือไปเรียนต่างประเทศมาแล้วก็กลับมาแล้วก็มีลูกน้องเป็นลาอันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้รู้จักสามสาวผ่านลาอันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรียกว่าสาย support แบบคอยให้ความหวังเขาให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็
ผมรับบทเป็นนาฏครับ
คู่ใครเนี่ยหนูใครยังไม่บอกเลย
ยืนขนาดนั้นไม่รู้มั้ง
สามีหนู
เอาตรงนี้เลยเหรอเอาเลยเหรอ
husband
เป็นแฟนกันครับในเรื่อง
โอ้ย สามี
สามี
เขาบอกเป็นสามีเรา
เป็นแฟนเป็นผัว
เห็นไหมความรักไม่เท่ากัน
เขาไปคู่กันแล้วโพเนี่ยในเรื่องอ่ะ
ไม่เห็นจริงนะไม่มีภาพประกอบใน insert ไม่ได้
อ่ะก็ไปดูละครสิ
ต้องไปดูไงพี่ต้องไปดู
ดูในซีรีส์
สิ่งที่คาดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือฉาก love scene มันก็ไม่มาไม่ได้ฉากมันจะยังไงบ้างมันจะดูเดือดแค่ไหนด้วยว่ามันเป็นซีรีส์มันจะเหนือติดตามมากกว่าละคร
มีเวอร์ uncut ด้วยนะรอ
พี่ฟ้าอยากเล่าพี่ฟ้าเล่า
ให้ฟ้าเล่า
มันถามว่ามันก็มีไหมแต่มันไม่ได้ถึงขั้น 18 บวกขนาดนั้นค่ะ ก็เด็กก็สามารถดูได้อะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จะนั่นแหละหนูว่ามันจะ
ดูได้เหรอพี่
ดูได้แต่ว่าพ่อกับแม่มาดูด้วย
เวอร์ชันทีวี
ดูได้แต่ว่า
แต่ถ้าผู้ใหญ่อยากเห็นแซ่บๆว่า
ก็ไป uncut
การแสดงกับเขาสาวๆก็ไป uncut เพราะว่า uncut แต่พวกเราดูเองพวกเรายังแบบ on air ได้
ใน spoil นิดนึงมันเป็นยังไงมันมันถ้าอยากจะคนกำลังสมัครแล้วกดแล้วเนี่ย
ฮะ spoil นิดเดียวนะ
ใช่เลยอีกเหรอใช่เลยอีกเหรอมันยังไงบ้าง
ไม่มันต้องดูเอาจริงๆพี่ผมนั่งดูอ่ะแล้วเราก็ต้องไปพูดกับผู้กำกับเลยว่าแบบเฮ้ยพี่ถ้านึกภาพถ้าจะ on air แบบทางช่องวันอ่ะทีวีอ่ะพวกเราเองอะไรละครมาเยอะเราก็รู้ว่ามัน on ไม่ได้ ใช่เพราะฉะนั้นอยากดูเต็มเนื้อหาแบบเต็มๆว่า uncut เป็นไงต้องติดตามทางแอปพลิเคชัน oneD แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลของภาพประกอบคือสวยงามดูให้เป็นศิลปะดูแบบว่าให้เป็นแบบซีรีส์
แสดงว่าเล่นเองไม่มี stand-in
ไม่มีค่ะ
ใช่ของชามีบ้างในบางสิ่งที่ไม่สามารถขนาดนั้น
แล้วคุณก้อยล่ะ love scene
ก็ไม่ได้มี stand-in อะไรไม่ได้มี stand-in อะไรแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันมีฝั่ง uncut จริงแต่ก็ว่าส่วนใหญ่ภาพที่ออกมาคือสวยงามอย่างที่พี่แขบอกแหละคือเขาก็ตีแผ่เพราะว่าเรื่องถึงความใกล้ชิดหรือเรื่อง love scene มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราก็แค่แบบว่าแล้วก็บวกกับอาชีพของเราเป็นอาชีพที่ต้องตอบโจทย์ส่งสิ่งนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงมีซีนเหล่านี้แน่นอนแต่มาดูกันว่าเป็นในรูปแบบไหน
อยากให้พูดถึงพี่อ้อมพี่ชัดชัยเป็นยังไงบ้างแต่ละคนที่เขาคัดมาก็คือตัวเต็ง
พี่อ้อมสิ
ชอบนะหนูว่าเขาเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศกองมันสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยความน่ารักความอะไรเงี้ยคือลุคอาจจะตอนแรกคือภาพที่เราวางไว้แบบพี่อ้อมจะดุหรือเปล่าเพราะเขาค่อนข้างแบบว่าเบอร์ใหญ่ใช่ไหมล่ะแต่พอถึงเวลาจริงๆก็คือเขาเหมือนแบบเป็นแม่เป็นพี่เลี้ยงคนหนึ่งในกองที่คอยแบบว่าเฮ้ยยังไงอิงมันไงวันนี้นอนดึกหรือเปล่าวันนี้นอนกี่ชั่วโมงอะไรกินข้าวหรือยังหรืออะไรเงี้ยก็คือคอยถามไถ่กันตลอดน่ารักมากๆ ส่วนพี่นกก็เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
องค์มีองค์มีองค์
มันมีรังสีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โห บทบาทนี้ก็คือมันก็ต้องเป็นพี่นกจริงๆ
แล้วใน part การแสดงของพี่อ้อมเป็นไงเขาด่าไม่พักเลยใน teaser อะ
ตัวจริงก็ด่านะคะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างใน พลังการแสดงเขายังไงบ้าง
สนุกส่งมาดีมาก คือเป็นคนพลังเยอะ เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าเวลาเขาเล่นแล้วมันเขาดูเป็นนางพญาได้ ดูแบบว่าคุมหอบุปชาติอยู่เนาะ ก็ต้องยกให้เขาจริง
ใช่ค่ะ
ถ้าคนดูเรื่องนี้แล้วเขาจะได้อะไรไปบ้าง นอกจากว่าความสนุกความดราม่าความฟาดฟัน คิดว่าเขาจะได้อะไรไปบ้าง
ๆ หนูว่า มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถ้าสมมติชวนเพื่อน หรือชวนครอบครัว ชวน คนใกล้ตัวมาดูด้วย มันจะสามารถสร้างบรรยากาศสนุกๆได้ด้วย แล้วก็เรื่องนี้มันตีแผ่ในเรื่องของสังคมในมุมมองของโสเภณีที่ในยุคสมัยก่อน รัชกาลที่ 5 ที่มันมีการกดขี่กันเนี่ยจริงๆ คือผู้หญิงเนี่ยว่าต่ำต้อยแล้วแล้วยิ่งเป็นโสเภณีมันก็ยิ่งแบบว่าต่ำต้อยหนักลงไปอีก ก็ต้องมาดูว่าในการแก้ปัญหาของแต่ละคนที่จะไปถึงฝั่งฝันความฝันของตัวเองได้ มันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง น่าจะได้ความสนุกอรรถรสที่ครบรสมีน้ำตาไปกับพวกเราหัวเราะไปกับพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วฝาก8ตอนเท่านั้นมาเร็วไปเร็วมาก
8 ตอนเท่านั้นจริงๆ สองทุ่มครึ่งนะคะ พุธพฤหัสนะคะ ทาง oneD นะคะ ทางทีวีเอ้ยช่องวัน31ทางทีวีนะคะ แล้วก็ oneDrigital นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ก็ถ้าอยากดูอย่างที่พี่แขบอกนะคะ ซีนบางซีนที่มันแซ่บเกินเนี่ยก็ต้องโหลดแอป oneD ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าลงเวลาเดียวกันคือ สองทุ่มครึ่ง นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเป็นเรื่องที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ รับรองว่าไม่ผิดหวัง 8 ตอนนี้เป็นซีรีส์ที่มีแต่ เนื้อไม่มีน้ำ
เพราะมันหนักแน่นมันหนักแน่นจริงๆ มันหนักแน่นจริง
พลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียว
ฝากด้วยนะคะ
เสิร์ชค่ะ